โอเค สวัสดีนักเรียนกับบทเรียนบทที่2นะครับ เป็นบท เรื่องการใช้เมนูพื้นฐานเมื่อคุณเข้ามาอยู่ในกรมตำรวจประชารัฐเนี่ย ในตัวระบบของเมืองประชารัฐเนี่ย ตัวเกมเนี่ยมันไม่เหมือนกับ เมืองอื่นนะ มันจะมีระบบที่ดูลึกลับซับซ้อนวุ่นวาย จริงๆนะ แต่ถ้าเราอยู่กับมันก็รู้นะ โอเค เดี๋ยว ผมจะเริ่มทำการขอตัวบัตรประชาชนกับชายคนนี้นะ อันนี้ผมจะสอนในวิธีของ OOC นะ ไม่ได้สอนในรูปแบบของ IC นะ เดี๋ยวค่อยไปอยู่ในบทเรียนอื่นนะครับ โอเค ถ้าคุณอยากทำการตรวจบัตร ผู้ชายคนนี้ นะครับ คุณได้แค่เดินไปเนี่ย แล้วก็ให้มัน เห็นรูปลูกตาสีขาว เวลาเราจ้องเข้าไปตัวเขาเราเห็นลูกตาสีขาวคุณสังเกตเห็นใช่ไหม นั่นแหละ แล้วคุณก็กดเมาส์กลางนะครับ ก็คือตรงลูกกิ้งอ่ะ กดคลิกเข้าไป นะฮะ มันก็จะขึ้นเมนูขึ้นมานะครับ ถ้าคุณจะตรวจบัตรเนี่ย ให้คุณไปที่เมนูอาชีพนะฮะ คลิกเข้าไป เห็นไหม ตรวจบัตรประชาชน นะครับ ตรวจบัตรประชาชน แล้วมันก็จะขึ้นมาว่าชายคนนี้ชื่ออะไรอะไรยังไง โอเค ระดับ2ทำการค้นตัว ค้นตัวเขายังไง ก็ไปที่เหมือนเดิมครับ กด เมาส์กลางเหมือนเดิมนะครับ การที่คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ในการที่จะเข้าไปขอตรวจค้นหรืออะไรเนี่ย ให้สังเกต ที่รูปลูกตาแล้วก็เมาส์กลาง มันจะขึ้นมาทั้งหมด ไปที่เมนูอาชีพแล้วก็ค้นตัวนะครับ นี่การค้นตัวนะ ยึดก็กดคลิกสิ่งของสิ่งนั้นเลย
ตำรวจสไมลี่ฮาร์ดวอร์สี่ครับ
นะฮะ กดคลิกที่สิ่งของสิ่งนั้นเลยก็ออกมาได้เลย นี่คือการยึด นะครับ แล้วก็ รายการต่อไปก็จะเป็น ตรวจปัสสาวะนะครับ ตรวจปัสสาวะว่าหาสารเสพติดว่าคนนี้มีสารเสพติดหรือเปล่าก็เหมือนกันครับ เมนูตรงนี้ตรวจฉี่นะครับ นะ ผมว่าค่อยๆสอนทีละอันเลยนะครับ จะได้เข้าใจกันตรงกัน จะได้ไม่ต้องมาสอนกันหลายๆรอบ ตรวจฉี่นะมันก็จะขึ้นสถานะผลการตรวจปกติ หรือ หากสมมุติว่าคุณต้องการยึดของในมือของผู้ต้องหา นะครับ โอเคซิก้าลองถืออะไรในมือสักอันหนึ่งสิ
ได้ผบ
ในกรณีที่ยึดของในมือเนี่ยจะเป็นในกรณีที่เขาหมดสภาพนะครับ แล้วก็เขาถืออาวุธปืนอยู่แล้วเขาหมดสภาพนะครับ
ปืน.50ได้
อันนี้สมมุติว่าเขาหมดสภาพนะฮะ เดี๋ยวผมมาลองให้ดูนะ สมมติเขาหมดสภาพนะครับ สมมติเขาหมดสภาพนะครับ แล้วเขาถือของในมืออย่างเงี้ย เฮ้ย เราจะเอาปืนออกจากมือเขายังไงนะครับ อย่างแรกเนี่ยเราไม่สามารถกดบางทีมันจะไม่ขึ้นลูกตาให้คุณอุ้มนะครับ อุ้มกดยังไงนะครับ กด F5 นะครับ แล้วก็ไปที่ Action แล้วไปที่อุ้ม เห็นไหม แล้วก็พยายามหา ที่พิงนะครับ ที่พิง เช่นตรงนี้ แล้วคุณก็กดคลิกซ้ายหนึ่งทีเพื่อเป็นการวางนะครับ เห็นไหม มันจะขึ้นลูกตาแล้ว แล้วคุณก็ เดี๋ยวสักครู่นะ หาที่พิงมาเหมาะ เห็นไหมมันจะขึ้นลูกตาใช่ไหมคุณก็รีบกด นะครับแล้วก็ยึดของในมือ นะไอ้มันต้องใส่กุญแจมือก่อนขออภัย
ต้องใส่กุญแจมือก่อนผบ
เราต้องใส่กุญแจมือก่อนการใส่กุญแจมือคุณก็กดเปิดหน้าเมนูมากด F2 นะครับกด F2 หน้าเมนูมาแล้วก็ ใส่กุญแจมือถือกุญแจมือในมือนะครับถือปุ๊บคุณเดินเข้าไปที่ตัวผู้ต้องหาแล้วกดคลิกซ้ายหนึ่งทีนะครับ action ต่างๆในเมืองนี้มันจะเป็นการถือของในมือแล้วกดคลิกซ้ายนะครับจำไว้ แล้วคุณก็อุ้มเขา แล้วก็ไปวาง แล้วก็ยึดของในมือได้เลยเห็นไหมครับเห็นไหม แล้วคุณก็ปลดข้อมือเขาก็เหมือนเดิมครับแต่คุณต้องอุ้มก่อน อุ้มก่อนทุกครั้งนะครับ แล้วก็วาง แล้วก็ไปที่เมนูอาชีพแล้วก็ปลดกุญแจมืออันนี้ใช้ได้ทุกกรณีถ้าเขาอยู่ในรูปแบบของการใส่กุญแจมือนะครับ โอเคแต่ผมจะปั๊มผู้ชายคนนี้ขึ้นมาก่อนนะ โดยใช้เครื่องปั๊ม ทุกอย่างที่คุณจะใช้ของในเกมนี้คือเปิด F2 ก็คือเปิดกระเป๋าตัวเอง แล้วก็เลือกของที่จะใช้ นะครับคลิกซ้ายหนึ่งที แล้วก็เดินไปที่คนที่คุณจะใช้และคลิกซ้ายหนึ่งทีครับ ระบบมันง่ายๆแค่นี้นะครับ นะทุกคนอาจจะไม่คุ้นนะครับถ้าไม่เคยเล่นมาก่อนนะ เนี่ยมันระบบเมืองนี้มันจะเป็นอย่างนี้หมดนะครับ โอเค ต่อไป เมนูของอะไรต่อ ค้นตัวไปแล้วใช่ไหม ในการยื่นสิ่งของให้บิลต่อไปก็ให้บิลครับ นะเวลาคุณจับผู้ต้องหาได้เนี่ยก็เหมือนเดิมเดินเข้าไปแล้วก็ เมาส์กลางเพื่อเปิดเมนูในอาชีพขึ้นมานะครับ เห็นไหมฮะแล้วก็อันนี้คือการให้ใบสั่งนะครับคุณก็คลิกเข้าไปเลยอันนี้คือข้อมูลที่เขากระทำความผิดนะครับสมมุติเขาทำค้ายาเสพติด ค้ายาเสพติดเขียนเข้าไปเลย ค้ายาเสพติดนะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่ 23/11 ปี 2020 ต้องเขียนทุกครั้งนะครับเพื่อเป็นการเช็คบิลได้ง่ายแล้วคุณก็กดยืนยันหนึ่งที นะครับหน้าที่2เป็นระบุค่าปรับนะครับสมมุติเขาโดนปรับ$500นะครับคุณก็ใส่เข้าไป นะครับแล้วก็รอให้ validation ตรงนี้มันเสร็จสิ้นนะครับนะจังหวะนี้คุณก็โลเล่นไปแล้วอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นตามที่นักเรียนถนัดนะครับ โอเค ต่อไปก็เป็นการดูใบสั่งนะครับการดูใบสั่งก็คือเช็คว่าเขาอ่ะมีใบสั่งค้างหรือเปล่านะครับก็เหมือนเดิมครับเปิดหน้าเมนูขึ้นมาทำยังไงน่าจะรู้กันแล้วนะแต่ผมจะมีข้อสอบให้พวกคุณทำนะ ดูใบสั่ง ใบสั่งของใครตำรวจเห็นไหมครับ มีตำรวจเขาค้างอยู่วันที่23เดือน11ปี2020เห็นไหมแล้วก็ดูของหมอนะเขาค้างค่ารักษาพยาบาลเนี่ยต้องด่านะครับถ้าเป็นตำรวจที่ต้องด่านะครับ โอเคแล้วกด spacebar เพื่อย้อนกลับนะครับจำไว้นะครับ ต่อไปเมนูของอะไรต่อเดี๋ยวนะ ตรวจฉี่ของในมือเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็ปฏิสัมพันธ์ทั่วไปในการยื่นของต่างๆให้กับ เพื่อนๆนะครับ หรือว่าให้กับประชาชนหรือให้กับ player ทั่วไปนะครับ คุณก็ ต้องถือของในมือก่อน สมมติคุณจะให้ bandage นะครับ กดเปิดขึ้นมาถือของในมือแล้วก็กดเมาส์กลางแล้วก็ให้ของครับ แล้วก็ใส่จำนวนเข้าไปเห็นไหมแต่เราต้องบอกให้เขาอะเก็บของในมือก่อนเสมอไม่งั้นมันจะยื่นให้กันไม่ได้นะครับ แล้วจะเก็บของในมือยังไงโอเค จะเก็บของในมือยังไงนะครับ ถือในมือแล้วกด Z นะครับ กดตัว Z นะ มันจะเก็บของในมือนะครับเมื่อคุณจะถืออะไร คุณต้องเก็บของในมือก่อนเสมอ จะชักปืนจะเหน็บปืนยังไงนะครับ เดี๋ยวสอนหมดเลยแล้วกัน เหน็บปืนต่างๆเขาเรียกว่า quick slot นะครับ quick slot นะครับ quick slot ทำยังไงมาเดี๋ยวผมสอนเลยแล้วกันเนาะ โอเค เรื่องต่อไปก็ quick slot นะครับ สมมุติว่าคุณจะเหน็บปืนคุณเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจใช่ไหม คุณก็เปิดเมนูมาไปหาของก็คือปืนนะครับ ถือปืนในมือนะครับ แล้วก็กด shift ค้าง แล้วกดเลข1นะครับ เห็นไหม เลข1นะครับ เลข1นะไม่ใช่ F1 นะ ไหมมันก็จะขึ้นมาอยู่เป็น quick slot ตรงนี้นะครับ มันใส่ทั้งหมดได้5สล็อตนะครับนะ สล็อตที่1ส่วนมากเขาจะใส่เป็นอาวุธปืนนะครับ สล็อตที่2เนี่ยเขาจะใส่กุญแจมือนะครับ คุณต้องเช็คให้เรียบร้อยกด shift ค้างแล้วกดเลข2สล็อตที่3เป็นกระบอง นะครับ shift ค้าง เหน็บไว้ สล็อตที่4อะไร คุณชอบไฟฟ้า shift ค้างกดเลข4แล้วถ้าคุณอยากจะเอาออกมาใช้เนี่ย ง่ายๆคุณก็กดสมมติคุณจะใช้ปืนคุณกด shift ค้างแล้วก็กดเลข1คุณก็ใช้ได้เลย ถ้าจะเก็บก็เหมือนเดิมครับ เท่านั้นเองครับ ง่ายๆโอเคเดี๋ยวผมคืนปืนให้มันก่อนคืนปืนให้เจ้าหน้าที่เป็นเขาเป็นครูฝึกนะ คืน ร้อย ต่อไป เกี่ยวกับอะไรต่อ การค้นรถนะครับ การตรวจดู ยานพาหนะต่างๆ เช่นสมมติรถคันนี้เป็นรถต้องสงสัย เดี๋ยวคุณจะต้องค้น นะครับ โอเค คุณเดินเข้าไปใกล้ๆรถนะครับ ยานพาหนะ แล้วกด F6 นะครับ กด F6 เพื่ออะไรตรวจสอบยานพาหนะฮะมันขึ้นเลยเห็นไหมครับว่ารถของซิก้าแบ็กนะครับ อันนี้ก็ส่งไปจุดพาวก็คือส่งไปเจส้มนะครับ ส่งไปจุดพาวอ่ะนะครับ แล้วก็นี่คือยึดยานพาหนะ อันนี้สะเดาะกุญแจ สะเดาะกุญแจนะครับ เวลารถเขาล็อกหรืออะไรเนี่ยนะครับ ก็มีประมาณนี้ ถ้าจะค้นรถ เปิดของ เปิดท้ายรถนะครับ รถต้องไม่ล็อกนะครับ คุณเดินไปหลังรถนะครับ กด H นะ จะเปิดดูก็กด F2 นะครับ เห็นไหมแล้วรถเขามีอะไรบ้าง จะเก็บของ คุณก็คลิกที่ของที่คุณจะเก็บนะครับ สมมติจะเก็บกระสุนนี้ คุณก็ถือในมือก่อน แล้วกด Alternate หนึ่งที แล้วก็ใส่จำนวน เท่านั้นแหละครับจะเอาออกก็กด F2 เหมือนเดิม คลิก ออกมา เท่านั้นแหละครับ ไม่ยากครับ เท่านั้นแหละ
เนี่ยผบยัดใส่รถอะ
และอีกอย่างหนึ่งเรื่องการสมมติคุณจับกลุ่ม ผู้ต้องหาใช่ไหมสมมตินะใส่กุญแจมือเรียบร้อยคุณใส่กุญแจมือทำไงก็เดินไปถือของในมือคลิกซ้ายหนึ่งที ปั้ง จับ โอเคแล้วก็พาตัวในการลากตัวนะครับแน่นอนเดินเข้าไปเป็นลูกตาเปิดเมนูขึ้นมา แล้วก็ ปฏิสัมพันธ์นะครับปฏิสัมพันธ์นะครับ ปฏิสัมพันธ์นะครับถ้าจะลากตัวเขานะครับ จับตัวเห็นไหมคุณก็เดินนะคุณก็เดินไปได้พาคุมผู้ต้องหาไป จะเดินไปไหนยังไงแล้วก็พาเขาขึ้นรถเนี่ยในการยัดเขาขึ้นรถเนี่ยรถต้องไม่ล็อกนะครับคุณเดินไปที่รถเลยแล้วกด F5 ครับ กด F5 ค้างนะครับ แล้วไปที่ Action นะครับ F5 ค้างแล้ว Action นะครับแล้วก็ยัดในรถ เห็นไหมแล้วมันก็จะมีเบาะให้นั่งส่วนมากเขาจะใช้เลข2เลข1กับเลข2นะครับส่วนตัวผมไม่ชอบใช้เลข2นะครับเขาจะนั่งอยู่เบาะหลังนะครับเห็นไหม เขาขึ้นไปเบาะหลังแล้วเห็นไหม โอเคพอขึ้นไปเสร็จปุ๊บ เราก็ต้องแจ้งเตือนให้เขาว่าเอ้ยเดี๋ยวผมรัดเข็มขัดให้คุณนะแต่เขาจะรัดเองเราไม่ต้องไปรัดให้เขานะครับเราแค่พูดเฉยๆนะครับ โอเคแล้วก็จะเอาเขาออกมาก็เหมือนเดิมเดินเข้าไปใกล้รถ F5 ค้าง Action ดึงลงจากรถเห็นไหมมันจะเป็นเขาอยู่ในเบาะไหนมันจะขึ้นเป็นตัวหนังสือสีแดงนะครับ นะ เขาขึ้นที่เบาะไหนจะขึ้นที่หนังสือสีแดงแล้วก็ดึงออกมา เท่านั้นแหละครับ แล้วก็เปิดกุญแจมือเห็นไหม ง่าย อันนี้ระบบพื้นฐานในการ action ในเกมนะครับน่าจะหมดแล้วมั้ง
แล้วน่าจะหมดแล้วผบ
หมดแล้วใช่ไหมเนี่ยมันก็ประมาณนี้ต่อไปก็จะเป็นระบบ พื้นฐานของการใช้อินเทอร์เน็ตใช้เว็บของกรมตำรวจประชารัฐซิตี้นะครับอันนี้จะเป็น site ต่อไปเดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับ ว่าจะใช้ยังไงอะไรยังไงขอบคุณมากซิกเรตเดี๋ยวผมไปสอนเรื่องการ ใช้เว็บไซต์ก่อน
โอเคครับ
นี่นะครับ โอเคพอคุณมาเป็นตำรวจแล้วเนี่ยสิ่งที่ตำรวจต้องทำก็คืองานเอกสารนะครับงานเอกสารก็คือการ ลงบันทึกต่างๆลง แฟ้มคดีต่างๆนะคลิปนี้คลิปยาวหน่อยนะ ลงแฟ้มต่างๆไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะเราก็ไปที่ประมวลกฎหมายเห็นไหมแล้วก็คลิกไปที่ลิ้งค์นี้เลยนะครับ คลิกไปที่ลิ้งค์นี้แล้วก็จะเปิด เว็บของตำรวจขึ้นมานะครับนี่คือเว็บของตำรวจประชารัฐซิตี้ที่เราทำกันเองโดยเจ้าหน้าที่เควินนะครับเจ้าหน้าที่เควินเป็นตำรวจของเรานี่แหละนะครับ พอคุณเปิดขึ้นมาเนี่ย คุณจะมีรหัสประจำตัวพอคุณเป็นนักเรียนตำรวจคุณจะมีรหัสประจำตัวของตัวเองนะครับ คุณจะมีรหัสประจำตัวมีทุกอย่างเป็นของตัวเองนะครับก็สามารถเช็คชื่อเข้าเวรได้เช็คชื่อก็ทำไงกรอกรหัสเจ้าหน้าที่รหัสของผมเป็น101นะครับ รุ่น1ทุกคนมันจะได้รหัสของตัวเองนะครับเห็นไหม มันก็จะมีเรื่องการ เข้าเวรออกเวรต่างๆนะมันจะบอกหมดนะครับพอผมเข้างาน2 ทุ่มเลิกตี 3เป็นเวลา7 ชั่วโมง21 นาทีผมจะให้ OT ทุกคนนะครับ ชั่วโมงละ 4,000 ดอลลาร์นะครับนะแล้วก็ลงชื่อออกเวร นู่นนี่นั่นต่อไปก็ในรูปแบบของ ประมวลกฎหมายเนี่ยง่ายมากนะครับสมมติ คุณจับผู้ต้องหาค้ายาเสพติดได้เขามีคดีอะไรมั่ง นะครอบครองกัญชา1 ขวด เงินผิดกฎหมาย 1,000 ใช่ไหมสมมตินะ คุณก็ประมวล คุณก็เลือกที่หมวดกฎหมายก่อนสมมติเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับยาเสพติดก็ต้องพรบเกี่ยวกับยาเสพติดและสิ่งของผิดกฎหมายเป็นหมวดที่6นะครับ เห็นไหมใบชาใบสวดใบสดหรือว่าเป็นขวดถ้าเป็นขวดคุณก็เลือกเลยนะ1 ขวดเห็นไหมแล้วคุณก็กดเลือก1 ทีปั้ง แล้วเสร็จปุ๊บสมมติเขามี ทำลายหลักฐานด้วยกดปั้งนะครับเงินผิดกฎหมายอีก1,000กดปั้งใส่ตัวเลขแล้วกดปั้งเสร็จแล้วคุณไปที่ประมวลกฎหมายขวาล่างนะครับ ปั้งมันก็จะขึ้นมาเลยนะครับจำนวนค่าปรับเท่าไหร่จำคุกเท่าไหร่ นะคุณก็แจ้งกับผู้ต้องหานั้น เสร็จปุ๊บคุณก็ลงแฟ้มคดีเนี่ยสำคัญนะต้องลงทุกครั้งนะครับ ลงแฟ้มคดี สมมติ ซิก้าแบ็กไอคนเมื่อกี้เนี่ยเป็นคนกระทำความผิดใช่ไหมคุณก็ต้องคุณตัวบัตรประชาชนเขาแล้วใช่ไหมล่ะ ซิก้า เขียนไงว่าชื่อมันเนี่ย สมมติเป็น ถ้าใครไม่เคยทำประวัติเนี่ยมันจะชื่อไม่ขึ้นนะไม่ต้องตกใจนะถ้าเป็นคนใหม่เอาสมมติคนเคยต้องคดีเป็นหนูนุ้ยแล้วกันหนูนุ้ยยอดทองใช่ไหม แล้วก็ search ไปเอาไอ้ตัวเนี้ยมันทำความผิดปุ๊บแล้วคุณก็ใส่รหัสเจ้าหน้าที่สำคัญนะต้องใส่รหัสเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ ผู้ต้องหาร่วมเป็นใคร สมมติเป็น เจิดสมมตินะครับหมายเหตุนี่ก็ ใส่เขาเรียกอะไร ทะเบียนรถของผู้ของที่เกิดเหตุแล้วคุณก็กดลงแฟ้มคดีไปปั้ง เห็นไหมเรียบร้อยเห็นไหมครับเวลาคุณจะเช็คคดีคุณก็ไปที่แฟ้มข้อมูลนะครับเวลาเช็คคดีต่างๆคุณเช็คข้อมูลเนี่ยเมื่อเวลา 16:48 น.พลตำรวจเอก Romeo B. Good นะครับ ได้จับกลุ่มผู้ต้องหาหนูนุ้ยยอดทองครอบครองกัญชา1 ขวดทำลายค่าปรับทั้งหมด 1,500 ว่าวันหมดอายุนี่คือวันหมดอายุนี่ก็คือ เรื่องบิลนะครับถ้าเขาไม่จ่ายก่อนวันที่26เนี่ย มีคดีเพิ่มแล้วก็โดนยึดทรัพย์นะครับเห็นไหมผู้ต้องหาร่วมเป็นใครนะเราทำละเอียด ทั้งหมดนะครับหมายเลขคดีอ้างอิงทั้งหมด 404054 นะครับเวลาเราลงแฟ้ม ลงบันทึกประจำวันต่างๆบางทีมันมีคดีที่มันลึกลับหน่อยเราก็เอาหมายเลขอ้างอิงนี้คดีนี้ไปนะครับเช่นผู้ต้องหาร่วมอะไรแบบเนี้ย นะครับสมมติเรา ผู้ต้องหาร่วมเป็นการขยายผลอย่างเงี้ยอย่างเจิดอย่างเงี้ยสมมติเรายังจับไม่ได้ใช่ไหมเราก็ต้องออกหมายใช่ไหม โอเคคุณจะออกหมายยังไงคุณก็ไปที่เนี่ยแฟ้มข้อมูลหมายจับนะครับ แฟ้มข้อมูลหมายจับคุณก็เพิ่มไป เห็นไหมเพิ่มรหัสเจ้าหน้าที่นะผู้ต้องหาใครเจิด อี เจิดเตลิดเห็นไหม ประเภทต้องเป็นหมายเรียกเท่านั้นนะถ้าเป็นต้องสงสัยนะครับต้องหมายเรียกนะครับก่อคดีผู้ต้องหา ร่วมกันกับ หนูนุ้ย หมายเลขอ้างอิง หมายเลขอ้างอิงคดีอะไรสมมติหมายเลขอ้างอิงอันนี้เห็นไหม4054ใช่ไหมคุณก็ใส่เข้าไปให้มันชัดเจน หนูนุ้ยยอดทองเจิด เจิดเตลิดหมายเรียก หมายเลข อ้างอิง คดีร่วม4054นะ เราก็ไปดูคดีร่วมได้เลยใช่ไหมแล้วก็กดยืนยันไปปั้งก็ใส่นี้ด้วยปั้งกดเข้าไป เห็นไหม มันก็จะขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับโอเคแล้วก็ทำการจัดการหมายสมมติคุณจับได้แล้ว คุณจับได้เรียบร้อยแล้ว คุณก็มาที่จัดการหมายนะครับใส่รหัส101ไปรหัสไม่ใช่รหัส101นะรหัสของคุณน่ะคุณจะมีรหัสของคุณเอง นะครับยกเลิกหมายยืนยันแล้วก็ปึ้งเรียบร้อยครับเห็นไหมตอนนี้ก็มีหมายจับอยู่เห็นไหม วันที่20เดือน11เวลาตี 5นะ10ตำรวจเอกซิกเรตแบ็ก ผู้ต้องหาทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่นะครับมันหมดอายุวันนี้เนี่ยใกล้หมดอายุแล้วเนี่ยเห็นไหม หมดอายุวันน่าจะหมดอายุวันนี้นะครับถ้าเจอเราก็จับได้เลยนะครับ นี่ก็หมดอายุความไปละ หมายเรียกหมดอายุความแล้วค่อยมาต่อหมายจับทีหลัง สมมติอย่างเงี้ยเนี่ยผมออกหมายเรียกเสร็จใช่ไหม มันหมดอายุความเป็นหมาย อันนี้แล้วใช่ไหม แล้วก็ค่อย ไปรันเป็นหมายจับ นะครับมันประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ โอเคมีอะไรอีกไหม หมายจับหมายเรียก แฟ้มข้อมูลอาชญากรอันนี้ก็สำคัญสมมติผมจับ ไอ้หนูนุ้ยได้ใช่ไหมจับหนูนุ้ยได้ใช่ไหมคุณต้องถ่ายรูปเขาด้วยนะ วิธีการถ่ายรูปคุณทำยังไงนะครับสมมติถ่ายรูป คุณก็ถ่ายรูปคุณก็ถือมือถือเข้ามานะครับแล้วก็ไปที่ฟันเฟืองแล้วก็รูปแล้วคุณก็กด print screen นะครับ กด print screen ปั้ง เสร็จแล้วทำไงพับหน้าจอ มาที่รูปพรรณสันฐานนะครับเห็นไหม เนี่ยรูปพรรณสันฐานปั้งคุณก็กดวางเลยนะครับ กดวาง นะแล้วก็จริงๆเราถ่ายต้องถ่ายประมาณนี้นะครับเห็นไหม ถ่ายประมาณนี้นะครับเนี่ยถ่ายหน้า ให้ชัดเจนถ่ายรอยสักให้ชัดเจนนะครับ ไม่เห็นรอยสักไม่เป็นไรถ่ายหน้าชัดเจนแล้วคุณก็กด copy link นะครับ copy link เสร็จปุ๊บคุณก็เข้ามาหน้าเว็บ สมมติ หนูนุ้ยยอดทองเนี่ย
แชร์
หนูยอดทองเนี่ย คุณก็ แก้ไขรูปพรรณสันฐาน แล้วคุณก็ใส่รหัสเจ้าหน้าที่แล้วกด พอคุณกด copy link เสร็จแล้วคุณก็กดวางทับไปเลย แล้วกดบันทึกแล้วมันก็จะเปลี่ยนรูปให้นะครับ อันนี้ต้องใส่นะครับ อย่าลืมขอเบอร์โทรศัพท์ สีผิวอะไรรายละเอียดยังไงนะครับ ใส่ให้ครบนะครับ เพราะว่า เราจะต้องทำตัวนี้ทุกครั้งที่คุณจับคดีได้นะครับ แล้วเวลาคุณจะ search หาแบบ
ล้างรถบ้างก็ได้
เวลาคุณจะ search หาพวก
เถอะเกิน
เขาเรียกอะไรผู้ยัง คนในหมายจับเมื่อกี้เนี่ยไอ้อะไรนะมันชื่ออะไรนะแป๊บนึงนะ ไอ้คนในหมายจับนะครับบุคคลในหมายจับไอ้เซนต์แพทริกใช่ไหม นี่คุณกดคลิกไปเลยครับเห็นไหมหน้าตามันเป็นยังไงได้เลยนะครับเอ๊ะเซนต์แพทริกเป็นไงคุณไปชื่อผู้ต้องหาแล้วกดคลิกเข้าไปเลยครับหน้าตาเป็นไงวะนะ อ๋อหน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับกดโอมีเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับติดต่อได้เลยคุณมามอบตัวซะถ้าไม่มอบเนี่ยคุณจะโดนจับนะ เห็นไหมอ๋อหน้าตาเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มีรอยสักตรงนี้ชัดเจนเห็นไหมครับ เราก็เอาไปประกอบใช้ได้เลยนะครับนี่คือความลึกของกรมตำรวจประชารัฐนะครับ นะครับเราพยายามใส่กรุ๊ปเลือดนะครับใส่ DNA สีผม DNA ชัดเจนด้วย เข้าใจนะครับ นะ เดี๋ยว มีอะไรอีกล่ะ น่าจะไม่มีแล้วแหละพื้นฐานของ การเล่นต่างๆหรือว่าการ ใช้ของในเมืองต่างๆนะครับ มันก็คงมีประมาณนี้แหละนะครับมีประมาณนี้แหละเดี๋ยว ผมจะแปะ อันนี้เป็นคลิปวิดีโอเดี๋ยวผมจะแปะเรื่องคำสั่งต่างๆในเมืองอีกทีนึงเพราะว่าผมเอาลงทำแล้วลงมาเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวรอในบทเรียนบทที่3แล้วกันนะเดี๋ยวเราจะเริ่มทำลึกขึ้นลึกขึ้นลึกขึ้นนะครับขอบคุณที่มาชมนะแล้วก็หวังว่านักเรียนตำรวจจะตั้งใจแล้วก็ จะสอบผ่านขึ้นเป็นนายสิบได้นะครับขอให้ทุกคนตั้งใจแล้วก็ทำจริงนะครับอย่าหายไปไหนมาเป็นครอบครัวของเรานะครับ ขอบคุณมากแล้วเจอกัน ในบทเรียนบทที่3นะ